มาฮะทุกท่านเรามาต่อในเกม Sniper Elite Nazi Zombie Army สอง ในตอนที่สองนะครับผมอ่าซึ่งแน่นอนไปเราไปต่อเลยดีกว่านะฮะเนื้อเรื่องกำลังมา โอ้โหเปิดมาเจอซอมบี้หนึ่ง step ฮะอืม Springfield Rifle เอ็ม หนึ่งเก้าศูนย์สาม มา part นี้เรามากับ Springfield นะฮะ อืมชักไวเอาเรื่อง แต่ว่า Mosin ไวกว่า <laughs> อืมหัวแตก แม่ โอเคฮะเคลียร์ทางแล้ววิ่งต่อ ถ้าจำไม่ผิด part นี้จะมีตัวกระดูกนะฮะนี่ไง ตัวสร้างความชีพหายนะฮะอืมเรียบร้อย โอ้มันตายยากนะครับไอ้พวกนี้ <laughs> แม่ โอ้โหมันอ้อมหลังเราฮะหมาหมาหมา พี พี เอส เอช ฮะอืมไอ้เชี่ยตัวไม่แตกวะ โอ้โหกระสุนโคตรแบบไม่เกาะกลุ่มกันเลยเอ้าเอ้าเอ้าจะตายแล้วหน้าดำแล้ว ชิตชิต โอ้โอ้โอ้ผมจะเลี่ยงนะฮะ ข้างในนั้นมีลูกซอง drop นะครับแต่ถ้าเข้าไปเราจะเจอกระดูกนานไง มาดิไม่กลัว แม่ได้ลูกซองคือเราคุ้มนะฮะเอาไว้ปราบบอสได้นะครับลูกซอง อืมซึ่งแน่นอนผมจะเล่นสอง mission เหมือนเดิมนะฮะโอ้ยโอ้ยโอ้ยกูไม่รอดแน่กูไม่รอดแน่เอาเฮ้ยรอดเฉย <laughs> เกือบอะฮะ แม่เกือบตายคือไอ้กระดูกพวกนี้มันตีแบบแค่มันคนเดียวอะตีก็แบบเนี่ยแทบหน้าดำแล้วนะฮะเมื่อกี้ <laughs> เกือบไม่รอดนะฮะ เสี่ยงชีวิตเพื่อมาเอาซองแฝด มาเก็บไว้ฮะเพอร์เชอร์ หนีได้มาแล้ว อืมลูกซองนี้บอกเลยนะครับว่าตอนภาคแรกมันจะยิงไม่ไกลนะครับแต่ภาคสองนี่คือแบบระยะนี่แบบเหมือนมันเพิ่มขึ้นมานะฮะ <laughs> ค่อยสมกับเป็นซองแฝดหน้ายาวหน่อยนะฮะแม่ภาคแรกนี่คืออะไรไม่รู้ขนาดหน้ายาวมันก็ยังยิงห่วยนะฮะเชี่ยหัวใจมันยังไม่ขึ้นโอเครอก่อนนะฮะ หมดยังโอเคเดินมาเอาแต้มเฉยๆนะฮะ โอ้โอ โอ้โอยิงไม่โดนฟักมันไกลไปปะ อืมลอยไปซะปิวปิว <laughs> ตัวลอยไปทีเดียวนะฮะ อ้าวมุมนี้จังหวะนี้ยังไงกันเนี่ย มุมอร่อยนะฮะบอกเลยมันยืนเรียงกันเยอะๆซูมทีมีโดนอ่ะ <laughs> แม่โอกาสโดนร้อยเปอร์เซ็นต์แน่นอนนะครับยิงยังไงก็โดนมันแบบมุมมันอับอ่ะ <laughs> แป๊บนึงนะพี่โหลดก่อน โอเคได้อยู่อืมสแกนนะ ไม่ซอดนะฮะ เออซอดสอง ไม่ ซอดแต่ไม่ตายเฉย <laughs> แม่โหดเกิน โอเค อืมทำไมไม่สแกนวะ แม่ผมว่าผมเล็งต่ำๆให้มันโดนไข่อะนะมันไม่สแกนไข่ไปภาคนี้ ถ้าเป็นแต่ก่อนนี่แบบตอนผมเล่นผมรู้สึกว่ามันก็ยังสแกนให้อยู่นะ เออหัวแตก โอเคได้อยู่ฮะอืมหัวแตกไป ตรงนี้มีเติมกระสุนไหม ไม่มีนะฮะมีแต่ระเบิด แล้วระเบิดผมไม่ค่อยใช้ด้วยประเด็น มามามาอุ้ยไอพวกกระดูกคิดว่าผมกลัวเหรอฮะอืมซองแฝดนัดเดียวรู้เรื่องฮะ อืมแถมอีกดอก reload แป๊บ แหมเป็นปืนปราบบอสที่ดีนะฮะว่า damage มันก็แรงแบบโคตรๆ <laughs> แม่ยิงพวกกระดูกนี่คือแบบนัดเดียวเฮ้ยสแกนมาละ อืม one shot two shot ทีไหม triple kill ไหม ไม่นะฮะเอ้ย triple ว่ะเฮ้ย โอ้โหไปซ่อนตัวหลังเฉยนะฮะ โคตรเอานึกว่าจะ double เฉยๆนะฮะแหม่ฟาดไป triple เลย ไปเว้ยลูกพ่อระเบิด Fire in the hole เรียบร้อย แม่ระเบิดเราหาได้เรื่อยๆนะครับด้านหลังมันมีอยู่ ไปดานาไมต์ เคลียร์ทางฮะตูม สวยไม่โดนใครเลย <laughs> ปาใหม่ไปอีกรอบฮะระเบิดเราเก็บด้านหลังตรงนี้ได้ อืมนั่นแหละสวย อืมยิงมุมนี้มุมอร่อยเราเหมือนเดิม โอ้ เออได้อยู่ Sting Field นี่มันใช้ดีจริงๆฮะ <laughs> ทุกปืนที่ผมยิงโดนก็จะเป็นปืนที่ใช้ดีนะฮะ <laughs> โคตรอวย เรียบร้อย ไหนขอกระสุนหน่อยสิ Sting Field จะหมดแล้วขอกระสุนหน่อย โอ้โหตัวนี้มันสลายพอดีนะครับตอนเราจะค้น โอเคสี่สี่นัด พอใช้ได้ครับพอใช้ได้ไม่ถือว่าเยอะมาก และก็ไม่ถือว่าน้อย เปิดสิอุ้ยอุ้ยอุ้ยจะเอาเหรอเฮ้ยโอ้ยังไงพี่โอ้เว้นมุมนี้ไม่ดีเลยนะครับ แย่ว่ะมันดักมุมเรานะฮะ checkpoint โอเคแปลว่าต่อไปต้องมีเหลืองนะฮะดูซิมีอะไรให้เติมบ้าง แหมข้อเสียของลูกซองแฝดเลยนะสำหรับผมอะคือมันเติมกระสุนไม่ได้นะฮะคือเก็บมาแล้วคือเก็บมาเลยนะฮะคือแบบใช้หมดแล้วคือหมดเลยนะฮะเพราะฉะนั้นต้องคิดดีๆก่อนจะยิงนะครับเพราะแม่ง <laughs> ซองแฝดคือพลิกเกมได้จริงๆนะถ้าเอาไปยิงบอสอะคือถ้าเป็น multiplayer นี่คือมันต้องมีเพื่อนคนหนึ่งคอยถือไว้ตลอดเลยนะครับ แม่จริงๆเลยนะซองแฝดเนี่ยมันพลิกเกมได้หลายรอบมากนะฮะ <laughs> เผื่อเพื่อนคุณล้มอยู่แบบเนี้ยอีกคนนึงถือซองแฝดคอย cover ให้นะฮะ แม่อุ้ยมันลุกต่อหน้าต่อตาโอ้ยโอ้ย แม่ reload พอดีนะฮะตอนมันตีเราอะ แม่ไอ้นี่ก็ชักช้าเหลือเกินอืม สอดไหม โอ้ one shot two shot สามช็อตฮะเสียงแตกไปสามช็อต triple kill come on man อืมแตกไป มาฮะพยายามสร้างแรงม้าให้ได้ไกลที่สุดถ้าจะทำได้ฮะอุ้ยมัน มันออกข้างมา อืมได้อยู่ แม่ยิงแล้วเดิน ไม่ก็อยู่นิ่งๆแบบนี้ก่อนนะฮะสร้างตำแหน่งไปอีกลูก แม่มีระเบิดใช้ให้คุ้มฮะ โอเคได้อยู่ เราทำแบบเราวางแวนไม้ <laughs> เราสร้างแรงม้าได้ไกลมากนะฮะ ไอตัวนี้ใกล้เกินเอาตัวใกล้ก่อน <laughs> แม่ตัวไหนจะเป็นผู้โชคดีมาเหยียบระเบิดเนาะ ที่ผมวาง thermite landmine ไว้ตรงนี้ก็คือกันพวกระเบิดนะฮะ เช่นไอ้พวกนี้ไงวะโดนไหมอืม one shot two shot three shot โดนไอ้ตัวระเบิดสี่ห้าหก หกตัวเน้นๆนะระเบิดด้วย เชี่ยโคตรเอา โอ้โห พูดได้คำเดียวนะครับว่ามีแต่ความชิบหายอืมรันไปอีกดอก โดนตัวระเบิดเน้นๆฮะ อืม two three triple โอ้มไปฮะแม่อืมไอ้นี่ให้เป็น the first เลย เรียบร้อยโอ้โห landmine ไม่ได้ใช้เลยฮะ <laughs> พิกัดดีเกิน มาวางไว้สองลูกเล่นๆนะฮะให้มันมาเดินมาเหยียบ อืม มันจะมารุมอีกไหมเนี่ย โอ้ landmine ไม่ได้ใช้เลยฮะดูทรงละ แม่ อืมโอ้โหกระดูกมา ดีว่ะไอตัวกระดูกมาให้มันมาเหยียบ landmine นะฮะจะได้ใช้มันคุ้มค่า Come on man มาอีกมาอีกมาอีกให้มันมาเหยียบ landmine นะฮะเฮ้ยตัวระเบิดมา ชิบหายวะอยู่ไหน โอ้ยมันมีควันอ่ะเออได้อยู่ เกือบแล้วนะฮะ โอ้ยเมื่อกี้ควันมันมาพอดี <laughs> แม่อะไรจะเป๊ะป่านนั้น ตรงนี้มันจะมีตัวระเบิดนานไงอืมร่อนไปหนึ่งเอ้ยไม่ทัน แม่ไม่น่ากด reload เลยฮะเมื่อกี้ โอเคเดี๋ยวเราเดินออกมาก่อนนะฮะ อ้าวซอมบี้ด้านหลังไอ้นี่ยังไม่ตายเรียบร้อยซ้ำให้ <laughs> แม่ไปเฝ้าสวรรค์กันเลยทีเดียวนะฮะ ตรงนี้มีอะไร ไม่มีอะไรแล้วโอเคไปเราเข้า safe house กันดีกว่านะฮะ safe room ชัยชนะอยู่อีกแค่เอื้อม นี่จะเป็นชั่วโมงที่จะพาเราไปสู่ชัยชนะ ได้ยินแว่วๆนะครับเมื่อกี้ ฉันไม่คิดว่าฉันจะทำภารกิจนี้ได้ต่ออีกแล้วนะ ตอนนี้ฉันเสียเลือดจำนวนมาก ฉันไม่อยากจะตายที่นี่อยู่คนเดียวหรอกนะ <coughs> ฮันส์ ฉันไม่ควรทิ้งคุณเลย อ้าว ทำไมถึงทิ้งเขาอ่ะฉันจะต้องเออฉันจะต้องส่งสัญญาณนี้ออกไป เพื่อฮันส์ มันจะอ่านว่าฮานก็ได้นะครับหรือฮันส์ก็ได้นะ แต่ผมเห็นเขาสำเนียงเยอรมันฉันแน่น่าจะสำเนียงเยอรมันน่ะเห็นไอ้คนในเกมมันพูดอ่ะไม่มั่นใจนะครับผมเห็นเขาเรียกฮันส์น่ะ โอเคเดี๋ยวไปต่อ เมื่อกี้ผมก็มีการแบบเดินไปเข้าห้องน้ำไปสักเล็กน้อยนะฮะมาต่อกันเลย โอ้โหรถไฟพังยับเลยฮะ ทำให้ผมนึกถึงเกม Call of Duty <laughs> แม่ World War ทู เลยนะฮะ รถไฟพัง <laughs> อยู่ไหนเอ่ย โอ้ เจอละ หัวแตก ได้อยู่นะ ได้อยู่นะ อยู่ไหนอีก ตรงนี้มีปืนอะไร drop เนี่ย Mosin เหมือนกันนะฮะ แหมผมก็ไปสับเปลี่ยนเป็น Mosin นะครับ รู้สึกว่ารอบนี้ซอมบี้มันจะกลัวเยอะกว่าเดิมนะครับ และแน่นอนผมต้องการปืนที่ชักไวนะฮะ แหมไม่ใช่ชักว้าวนะฮะ <laughs> ว่าแต่มันทางไหนเนี่ย โอ้โห เล่นเองลืมเองนะฮะ ไม่ได้เล่นเป็นปีลืมเลย ไปเข้าไปกันฮะ โอ้ว้าว ได้ยินเสียงอะไรอยู่น้ำก็ไม่รู้นะฮะ เหมือนมีซอมบี้กำลังเดินเล่นอยู่ในน้ำ <laughs> ว้าว พี พี เอส เอช ฮะ เอ้ยแต่รอบนี้มีบอสนี่หว่า เดี๋ยวกดภารกิจก่อนแล้วกันนะฮะ นี่ส่งสัญญาณขอความช่วยเหลือออกไป อ่า เพอร์เชอร์กลับมา Mosin มาเป็นปืนหลักของเราดีกว่านะฮะ นี่ไงเสียงน้ำเคลื่อนนะนะฮะ ฝั่งซ้ายมือเราชัดเจน หัวแตกดิ ไม่โดน โดนอยู่ โดนอยู่ ทำไปเล่นไป เอ้ย ซอด ไม่เอ้ย โอ้ย มันซอดแบบ มันซอดนิดเดียวเองอะเมื่อกี้ <laughs> ไอ้นี่แหละซอดแน่นอน ยิงตัวหน้า ตัวหลังแตก <laughs> ขำว่ะ เวงตัวหน้าแต่ตัวหลังตายนะฮะ อะไรเนี่ย โอ้โห แต่พูดตรงๆแบบไม่อ้อมค้อมเลยนะฮะ มาเล่นอีกทีนึงเปิด เอช ดี อาร์ นี่คือภาพนี่แบบแดงจัดเลยนะฮะ แดงแบบแดงจ๋าเลยอะ ผมนึกถึงสมัยก่อนนะครับ แบบยังไงอะ จี ที เอ็กซ์ หกห้าศูนย์ เจ็ดห้าศูนย์ Ti มาเล่นเกมนี้นะฮะ เจ็ดห้าศูนย์ Ti ตอนนั้นผมจำได้เอามาเล่น เจ็ดร้อยยี่สิบ พี ยังมีแหลกอะ <laughs> ลองดูยุคสมัยนี้สิฮะ แหม สามศูนย์เก้าศูนย์ มึงล่อไป ยี่สิบเอ็ด กิก ยี่สิบสี่ กิก เอ้ย ยี่สิบเอ็ด หรือ ยี่สิบสี่ วะ <laughs> ขนาดการ์ดตัวเองยังลืม <laughs> จะร้องไห้นะฮะ แหม คือแบบสมัยนี้นี่มันไปไวมากนะครับ คือเกมนี้มันออกมาตั้งแต่ยุคที่แบบผมอยู่สักประมาณ ปสี่ ปห้า นะ ผมจำไม่ได้นะฮะ แหม จำได้ตอนนั้นประกอบคอมยังไม่แรงเท่าไหร่นะฮะ แล้วตอนนั้นยังไม่รู้สเปคด้วยแหละ การ์ดจอแบบมันเราได้มาแค่ หกห้าศูนย์ หรือ เจ็ดห้าศูนย์ เนี่ยฮะ อืม ซอด ก็ต้องยอมรับเลยนะครับว่าตอนเด็กผมโหลดเกมนี้เถื่อนนะ คือตอนเด็กเราไม่รู้ไงว่ามันเป็นเกมเถื่อนนะฮะ ก็เลยไปโหลดมานึกว่าแบบ เออ มันแบบมันแจกฟรีที่ไหนได้แม่งกูไปโหลดเถื่อน BitTorrent นะฮะ <laughs> แม่ความชั่วของตัวเองนะฮะ จำได้ สมัยก่อนผมจำได้หกห้าศูนย์หรือเจ็ดห้าศูนย์มันยังสองกิกอยู่เลยนะฮะสมัยนี้นี่คือแบบฟาดไปยี่สิบสี่กิกแล้วนะฮะการ์ดจอที่ผมใช้อยู่เนี่ยคือแบบโอ้โหแม่งเยอะจัดนะฮะแม่บางเกมยังใช้ไม่หมดอ่ะจริงๆกิกมันอ่ะ <laughs> แต่ส่วนใหญ่กิกมันไม่ค่อยจำเป็นหรอกฮะแม่มันเน้นพลังชิปมากกว่านะฮะถ้าพลังชิปไม่แรงสุดท้ายยังไงมันก็หน่วงเหมือนเดิมนะฮะอืมใช่ไหมพี่อืมแม่แต่จริงๆนะการที่คุณมีคอมแรงๆการ์ดจอแบบซีรีส์ใหม่ๆเนี่ยบางทีมันก็ไม่ได้มีความสุขเสมอไปนะครับเพราะว่าถึงมีการ์ดแรงไปแต่แบบเกมเก่าๆคุณเล่นไม่ได้บางทีผมก็ร้องไห้นะ <laughs> เช่นบางเกมนะฮะในช่องผมผมไม่สามารถกลับไป cast ได้นะฮะคือมันแบบการ์ดจอ สามพัน ซีรีส์มันไม่รองรับอ่ะนะแหมซึ่งเป็นอะไรที่น่าเศร้านะฮะซอดสองจังหวะนี้อืมไอ้โง่ตัวที่หนึ่งไอ้โง่ตัวที่สองเรียบร้อยนะฮะร่วงบอกเลยร่วงแหม่หมอสิ้นนี่มันใช้ดีจริงๆ <laughs> แม่ชอบชอบโหตรงนี้ท่าเรือมาเต็มฮะอืมซึ่งแน่นอนนะครับผมก็จะเล่นสลับ part กันลงแบบนี้ไปเรื่อยนะฮะแหมซึ่งแน่นอนผมจะเล่นจบแน่นอนนะฮะเกม Sniper Elite ไม่ต้อง <laughs> แม่ไม่ต้องกลัวผมจะเล่นไม่จบนะฮะเพราะว่าเอาจริงๆผมเป็นคนไม่ค่อยอยากปล่อยเกมให้มันค้างๆคานะฮะถ้าลงไปแล้วคือแบบมันต้องมีต่อให้จบนะฮะ นั่ <laughs> นเป็น step ของช่องผมนะฮะแหม step เจ้าโอ้โหบอสมาแล้วฮะมันถือปืน เอ็ม จี มาเลยอ่ะเรื่อยฮิตเวอร์นะฮะโอ้โอ้โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวไปเล่นมุมอับแล้วกันนะฮะหามุมอับเล่นแหม่เพอร์เชอร์อัดมุอัดหัวรัวๆสองนัดไม่รอดแน่นอนนะฮะบอสบอกเลยแหมโชคดีที่เราเก็บมาจาก part ที่แล้วนะฮะมันทำให้งานเราแบบง่ายขึ้นเยอะเลยนะฮะโอ้โอ้โอ้ยโดน เอ็ม จี แหมมึงก็จะยิงไกลกันวะแหม่น่ารำคาญที่สุดเลยนะครับบอสเนี่ยรำคาญตรงที่ว่ามันอึดนี่แหละ <laughs> อุ้ยแม่ทำโทรศัพท์ตกแม่เมื่อกี้สะบัดเมาส์ไปโดนฮะเศร้าไม่เป็นไรนะฮะ <laughs> แม่งวางสองเครื่องแม่งหล่นเครื่องเดียวสุดยอดอืมโดนโอ้โหบอสมาแล้วฮะมาถือเพอร์เชอร์ไว้รอเลย Come on man อืมมุมยังไม่อับฮะเอ้ยเอ้ยหมวกหลุดละหมวกหลุดละรีโวทรีโวทรอจังหวะเหมือนรอมันรั่นฮะรอมันรั่นเราค่อยเป่านี่ตัวลอยตัวลอยปิวไปเลยทีเดียวนะฮะแม่รอมันรั่นใส่เราก่อนนะครับตอนมันรั่นแล้วมันจะเปิดการ์ดที่แขนนะฮะแล้วเราค่อยรั่นเพอร์เชอร์ใส่นะฮะพอรั่นปุ๊บมันจะการ์ดมันจะตกเหมือนเมื่อกี้นะฮะคือมันจะปล่อยมืออ่ะเออมันจะแบบเหมือนมึงมันงงๆอ่ะเออ <laughs> อันนี้อันนี้บอกเล็กน้อยๆนะฮะเทคนิคอืมไม่โดนว่ะเฮ้ยชิบหายเฮ้ยมันล่อหลังเราเอ้า Jesus อืม อืมอุ้ยไม่โดน โอเคได้อยู่ อุ้ยสวยวะฮะ มอซินเหลืออีกแค่สิบนัดสำรองนะฮะ อืม หกนัดว่ะ สวยวะ ทันไหมโอเคได้อยู่ แม่ น่าจะจบแล้วนะฮะ อีกไม่นาน เราจะมีเพอร์เชอร์อยู่นะครับ ไม่ต้องห่วง โอเคสิบสองนัด ผมว่าเพียงพอ อือหัวแตก แหมหน้ากากกันแก๊สไม่ช่วยมึงหรอก <laughs> โดนมอซินเจาะหัวเหมือนเดิมนะฮะ แม่ โอเคสำรองไว้สักยี่สิบนัดนะฮะ โอเคยี่สิบนัดละไปรับภารกิจเลย เอ้ย จบแล้วนี่ เฮ้ย เดี๋ยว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  เสียงมันทำไมไม่สงบ <laughs> สถานการณ์เหมือนไม่สงบนะฮะ ไปรับภารกิจ คลาสซีนนะฮะ สายข่าวของเรารายงานมาว่าพวกนาซีมีสิ่งที่เรียกว่าสกามาตารีวิก ดูเหมือนว่ามันจะเป็นกุญแจสำคัญในการควบคุมพวกนาซีซอมบี้ และตอนนี้เราคิดว่าเรามีตำแหน่งของมันแล้ว โอ้ ขอโทษนะทุกท่าน แต่รู้สึกว่าคุณต้องกลับไปที่ไลออนเดล เชี่ย ความซวยกลับมานะฮะ <laughs> หนีออกมาได้ก็ต้องกลับไปที่เดิมนะฮะ โอเค เอาไว้เจอกันใน part ต่อไปสำหรับ part นี้ผมไปไว้นะครับผม ไว้เจอกัน part ต่อไป ไปละ บ๊ายบาย